ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาฟ้าหลังฝน แต่ตอนนี้ฝนไม่ตกนะที่อื่นตก แต่ครึ้มมาครับ วันนี้ก็จะมาลองตีปลาช่อนนาน้ำท่วมดู กับหมายนาเนี้ย นี่นะ มันสวยอยู่นะมันเป็นแบบ น้ำไม่เยอะมากครับมันเป็นแบบมีต้นข้าวยอดข้าวยังโผล่น้ำอยู่นะ ดูแล้วมันน่าจะมีตัวครับ ปะโอเคเดี๋ยวลองไปตีดูกันว่าจะมีตัวไหมนะ กับหมายนี้นะครับลองดูกันครับว่าจะมีได้ตัวไหม ปะ ลองดูนะครับกับหมายนาน้ำท่วมนะ เดี๋ยวมาดูข้างใน ทิ้งถนนนะ มันจะมีนานาตีกันน่าจะมีนานาตีกันไปแล้วล่ะ ลองตีซ้ำๆดูนะ ตาม ตามแต่ไม่กัด เล็กหรือใหญ่ก็ไม่รู้ หายไปไหนอะ เยอะตามแต่ไม่กัด โดนเลยครับ กัดที่ถนนหันหลังไปพอดีเลยครับนี่ครับ วัดบินมาเลยครับ กัดโชะเลย นี่นะกับปลาช่อนนานะ หมายนาน้ำท่วมนะ กัดโหดมากครับวันนี้กัดโชะเลยครับ นี่ครับ ไซส์โอเคสวยอยู่ นี่นะ นี่กัดโชะครับกัดนี่ครับ กัดเข้าไปเต็มปากเลย นี่เนาะ กบยางมันตับนะครับกบยางมันตับไปที่ของเอ้ยกบยางมันตับมินินะครับ เป็นเหยื่อของนัดเจนนะครับตัวนี้ขนาด 3.5 เซนนะ ดูในปากผู้ลา นี่นะกับปลาช่อนนานะ โอเคครับถ่ายรูปก่อนนะฝากด้วยนะครับ กับกบยางมันตับเหยื่อของนัดเจ๋งนะครับนัดเจ๋งกระเทศตัวดำนะครับ สนใจก็ทักไปที่เพจกบยางมันตับได้เลยครับ โอเคนะครับถ่ายรูปกันนะครับ แม่กัดโบ๊ะเลยตอนหันหลังมาดูนาฝั่งนี้ กัดโบ๊ะเลยตกใจวัดบินเลยครับ โอเคครับ ไป ก็ โอ้เดี๋ยว ก็เดี๋ยวลองตีต่อนะครับตีไปเรื่อยๆ กับนี้นะหมายทุ่งนานะ ได้มาแล้วครับปลาช่อนตัวแรกนะแต่ตอนนี้จะหลุดจะไปแล้วครับเดี๋ยวหาอะไรใส่ก่อน ครับเดี๋ยวไปดูตัวที่สองกัน ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไปเดี๋ยวไปดูตัวที่สองกันกับหมายนานี่แหละ เดินตีไปเรื่อยๆครับ โอเคไปดูตัวต่อไปกันครับ